บทที่ 2786 ขณะเดียวกันหมายเฉิงชินและไมเคอร์กำลังกังวลอยู่ในห้องพักของโรงแรมป่ายจินฮานกง ไมเคอร์ยังไม่ได้สติจากประสบการณ์ที่น่ากลัวเมื่อกี้ สภาพจิตใจนั้นแย่มาก ไมเฉิงชินเองก็ไม่พูดจาอะไร ในมือถือเหรียญทองแดงไว้หลายเหรียญ โยนไปมาอยู่บนโต๊ะไม่หยุด ดวงที่เหรียญทองแดงทำนายออกมาไม่ใช่สิ่งที่หมายเฉิงชินสามารถดูออกแล้ว สิ่งนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัย โอกาสจะพบเจอในการทำนายมักจะมีอยู่เสมอ แต่ความอันตรายก็ไม่ลดลงเลยสักนิด รวมทั้งความรู้สึกก็ไม่สามารถรับรู้ได้อย่างมากมาย มีความหนักแน่นมากกว่าเดิม สภาพจิตใจของผู้อาวุโสคนนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่รู้ตัว เดิมทีเขาคิดว่าตัวเองมาใช้โอกาสจากการเชิญของซูเฉิงเฟิงมาที่หัวเซียเพื่อหาโอกาสเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็หาเงินไปด้วย แม้ว่าโอกาสและเงินจะหามาไม่ได้เขาก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการกลับมาเที่ยวที่ประเทศบ้านเกิด ถึงแม้จะมีอันตรายก็เพราะว่าตัวเองนั้นอายุมากแล้ว ร่างกายแบกรับไม่ไหว ขณะเดียวกันก็สามารถไปกระตุ้นโรคที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผู้สูงอายุได้ง่าย แต่ว่าเขาไม่คาดคิดเลยว่า เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาจนถึงตอนนี้ จะมีสวนเฟิงเหนียนปรากฏตัวออกมา ส่วนเฟิงเหนียนคนนี้อันตรายมากเกินไปจริงๆ เรื่องฆ่าคนในสายตาของเขาแล้วไม่ถือว่าเป็นอะไร รวมทั้งสำหรับเขาแล้ว เรื่องการฆ่าคนก็ได้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว จู่ๆเขาก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำให้หมายเฉิงฉินรู้สึกได้ว่าความอันตรายนั้นหนักมาก และเป็นการที่ทำให้เขาเริ่มวัดระดับในใจ วัดระดับว่าเรื่องนี้คุ้มที่จะทุ่มตัวไปหรือเปล่า เขามีชีวิตอยู่มานานมากถึงขนาดนี้ สิ่งที่ให้ความสนใจไม่ใช่เงินแค่นั้นของซูเฉิงเฟิง แต่อยากจะเป็นเหมือนหลายชิงหวาแบบนั้นที่มีโอกาสใช้อายุน้อยลงทันทีถึง 20 ปี แต่ว่าตอนนี้โอกาสได้ซับซ้อนไป ความอันตรายก็คาดเดาไม่ได้ เขากังวลว่าตัวเองยังหาโอกาสไม่ได้ ก็จะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่เมืองจินหลิง ยังไงซะเขาก็เป็นแค่อาจารย์หวงจุ้ยที่กำลังจะแก่ตาย สามารถพูดได้ว่ามีกำลังน้อยแล้ว เลนไมเคอร์ก็เหมือนกัน ทวดเหลนทั้งสองคนแทบจะไม่มีกำลังที่จะดูแลตัวเองได้ ต่อหน้าส่วนเฟิงเหนียน รวมกันทั้งสองคนก็ไม่สามารถสู้การตอบโต้กลับของเขาเพียงคนเดียวได้ ถ้าหากว่าต่อสู้กันขึ้นมาจริงๆ คงจะมีสิทธิ์ได้แค่กลายเป็นอาหารของหนอนกูเท่านั้น ไมเคอร์ที่อยู่ค่อนข้างที่จะรู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลา อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูดว่า ทวดครับ เรากลับอเมริกากันดีกว่าไหมครับ วันนี้สวนเฟิงเหนียนคนนั้นชั่วร้ายมากเกินไปจริงๆ หากว่าเขาอยากจะทำร้ายพวกเรา พวกเราไม่มีโอกาสชนะเลยนะครับ ไม่เชิงชินถอนหายใจ ไปได้ แต่ถ้าไปแล้วจะต้องมีปัญหากับซูเฉิงเฟิงแน่นอน ถึงตอนนั้นถ้าหากว่าซูเฉิงเฟิงให้เขามาจัดการพวกเรา พวกเราก็จะกลายเป็นทำให้เรื่องมันแย่ไม่ใช่หรือไง ไมเคิลรีบพูดว่าพวกเราสามารถบอกกับเขาให้ชัดเจนได้ จากนั้นก็คืนเงินให้เขาทั้งหมด เลิกลากันอย่างดีน่าจะได้นี่ครับ ไม่เชิงชินส่ายหัวพูดว่า นายไม่ได้ยินที่สวนเฟิงเหนียนพูดหรือไง เขาเชี่ยวชาญการฆ่าคน แต่ไม่เชี่ยวชาญการหาคน เพราะงั้น เขายังรอให้พวกเราหาตัวออกมา จากนั้นก็ให้เขาไปฆ่าทิ้ง ตอนนี้ซูเฉิงเฟิงคิดว่าคนที่เขาให้พวกเราหา มีความสัมพันธ์กับซูจือหยูหลานสาวของเขา ให้พวกเราหาทะลุจากตัวซูจือหยู ถ้าหากว่าพวกเราถอนตัวไป ไม่ทำงานในตอนนี้ ซูเฟิงเหนียงคงจะไม่ตกลง ก่อนจะจากมานายไม่ได้ยินเขาพูดเหรอว่าให้ฉันรีบหาตัวให้เจอ อย่าไปเสียเวลาที่เขาได้เงินร่ำรวย พูดถึงตรงนี้ ไม่เชิงชินถอนหายใจพูดว่า ตอนนี้พวกเราถูกดึงตัวไปแล้ว ไปหรือไม่ไปไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะตัดสินใจได้ ฟัก ไมเคิลอดไม่ได้ที่จะสบถคำด่าของประเทศอังกฤษ พูดอย่างโมโหว่า ทำไงดีครับ พวกเราจะสามารถหาตัวเจอไหมครับ ไมเชิงฉินพูดอย่างท้อแท้ว่า หาตัวนั้นได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือ หลังจากที่หาตัวเจอจะมีปัญหาอื่นอีกไหม อีกอย่างถ้าหากพวกเราหาตัวคนนั้นเจอ แล้วคนคนนั้นถูกสวนเฟิงเหนียนฆ่าทิ้ง นี่จะกลายเป็นกรรมของพวกเราแล้ว ไมเคิลอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ทวดครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาสนใจเรื่องคนอื่น พวกเรารีบออกไปจากเมืองจินหลิงอย่างปลอดภัย จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าหากพวกเราถูกสวนเฟิงเหนียนเอาไว้ให้เป็นอาหารไอ้แมงนั่น อย่างนั้นก็จะจบเฮกันนะครับ ไม่เชิงฉินลังเลอยู่สักพัก พยักหน้าเบาๆ ถอนหายใจพูดว่า เออ ที่นายพูดก็มีเหตุผล ในเวลาที่ปกป้องตัวเองไม่ได้ ก็อย่าไปเพิ่งสนใจคนอื่น ทำได้เพียงแค่หาวิธีดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก็แล้วกัน พูดจบเขาก็พูดอีกว่า พรุ่งนี้ก็หาวิธีเข้าใกล้ซูจือหยู ดูสิว่าจะหาจุดทะลุจากตัวเธอได้ไหม บทที่ 2787 วันต่อมาที่เมืองจินหลิงก็มีข่าวลือหนึ่งออกมา ข่าวบอกว่าชานเมืองสุสานเขาเฟิงหวน เกิดคดีเหนือธรรมชาติขึ้น รปภ.ที่เฝ้าสุสานคนหนึ่งเมื่อคืนได้ถูกผีร้ายฆ่าตาย แต่ว่าข่าวลือแบบนี้ไม่นานก็ถูกควบคุมอย่างมีเป้าหมาย บวกกับที่พูดออกมาได้อย่างเหนือธรรมชาติมากเกินไป เพราะงั้นจึงมีเพียงแค่พวกคนสูงอายุที่มีความคิดความงมงายเชื่อเท่านั้น คนหนุ่มสาวได้ยินต่างก็ยิ้มเยาะเท่านั้น ช่วงเช้ามาลั่นทำอาหารเช้าเสร็จ ในตอนที่รอเย่เฉินและเสี่ยวสู้หลันลงมากินข้าว เธอก็พูดบนโต๊ะอาหารอย่างจริงจังว่า สู้หลาน เย่เฉิน2 วันนี้ พวกเธอสองคนจะต้องออกจากบ้านให้น้อยหน่อยนะ แม้ว่าจะมีเรื่องที่จำเป็นต้องออกไป ก็จะต้องกลับมาก่อนฟ้ามืด เสี่ยวสู้หลันถามด้วยสีหน้าแปลกใจ แม่คะ เป็นอะไรเหรอคะ มาลั่นพูดอย่างจริงจังว่า ฉันจะบอกให้นะ เมื่อคืนที่สุสานเฟิงหวง มีคนถูกผีฆ่าตาย แม้แต่สมองก็ถูกดูดกินจนหมด ได้ยินมาว่าตอนที่ตายเลือดไหลออกจากทุกทางเลย บนหัวสมองมีรูขนาดใหญ่เท่าถ้วย ปรากฏว่าด้านในนั้นว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เสี่ยวสู้หลันได้ยินอย่างนี้ ก็พูดด้วยสีหน้าเอือมระอาว่า แม่คะ อย่างน้อยก็เป็นคนที่เคยเรียนมหาวิทยาลัยมาก่อนนะคะ ข่าวลือแบบนี้ก็เชื่อ บนโลกมีผีที่ไหนกัน หลอกคนทั้งนั้น มาลั่นพูดอย่างจริงจัง นี่มันหลอกลวงได้ยังไงกัน นี่มันเป็นเรื่องจริง กลุ่มคนหนุ่มแก่ กลุ่มคนแก่ที่ฉันอยู่ แชร์กันเต็มไปหมด เดิมทียังมีรูปมาด้วย แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ถูกระบบลบทิ้งแล้ว โอ้ย รูปภาพนั้นน่ากลัวมากเลย ทำเอาฉันตกใจจนแผ่นหลังยังเปียกอยู่เลย เสี่ยวฉางควรที่อยู่ด้านข้างขมวดคิ้วพูดว่า พวกกลุ่มที่ฉันอยู่ก็เหมือนกันว่ากำลังคุยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าฉันค้นบันทึกบทสนทนาดูไม่มีพวกรูปหลักฐานอะไร เสี่ยวสู้หลันพูดยิ้มยิ้มว่า แม้ว่าจะมีรูปภาพก็คงเชื่อไม่ได้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สมัยนี้พัฒนาไวๆขนาดไหน รูปอะไรก็สามารถทำออกมาได้ พวกนายนี่นะสบายใจเถอะ อย่าได้คิดมากเลย ปั้นน้ำเป็นตัวมั่วไปหน่อย มาลั่นพูดอย่างเกินจริงว่า ยอมเชื่อว่ามีดีกว่าไม่เชื่อนะ พวกเธอสองคนกลับบ้านให้เร็วดีกว่า ยังไงซะกลับบ้านเร็วก็ไม่มีอะไรเสียหาย ยังสามารถได้อยู่บ้านกับฉันเยอะหน่อย ไม่ดีหรือไง เสี่ยวสู้หลันพูดอย่างเอือมระอาว่า แม้ว่าช่วงนี้หนูจะต้องคอยตามโครงงาน แล้วอีกอย่างไปต่อก็ยิ่งอยู่ยิ่งงานยิ่งเยอะ มาลั่นส่ายหัวอย่างจนใจ มองไปยังเย่เฉินที่ไม่พูดจาอะไร แล้วพูดเตือนว่า ลูกเขยที่แสนดี นายเก่ง นายเก่งมาก ช่วงนี้ตอนค่ำนายก็ไปรับสู้หลันนะ เธอกลับบ้านคนเดียว แม่ไม่วางใจ ได้ครับแม่ แม้ว่าเย่เฉินจะไม่ได้พูดอะไร แต่บทสนทนาที่หมาลั่นและเสี่ยวสู้หลันคุยกัน เขาได้ทำการทบทวนในใจ คิดแล้วว่าเรื่องนี้ที่หมาลั่นพูดไม่ใช่แค่ข่าวโคมลอย น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสวงเฟิงเหนียนนั่น เพียงแค่ว่าคนธรรมดาทั่วไปไม่รู้จักหนอนกู่สิงพวกนี้ บวกกับเรื่องที่สุสาน ดังนั้นจึงคาดเดาไปว่าเกี่ยวกับผีร้ายฆ่าคนไปโดยปริยาย ดูแล้วส่วนเฟิงเหนียนคนนี้โหดร้ายอย่างมาก แค่เพียงเพื่อให้อาหารกับหนอนกู่ของเขาเท่านั้นก็ทำลายชีวิตของคนอื่น ร้ายกาจมากจริงๆ ถ้าหากว่าตัวเองไม่ทำอะไร รอให้เขามาถึงที่ ระหว่างนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนตายในกำมือของเขาอีกมากเท่าไหร่ คิดถึงตรงนี้เขาก็รีบส่งข้อความให้กับเฉินจือคาย ตรวจสอบให้ฉันหน่อยว่ามีบันทึกเกี่ยวข้องกับคนจีนสัญชาติอังกฤษที่ชื่อสวนเฟิงเหนียนเข้ามาในพื้นที่ไหม แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าในระบบโรงแรมของเมืองจินหลิงมีข้อมูลที่เขาเข้าพักหรือไม่ บทที่ 2788 เฉินจื้อข่ายได้รับข้อความก็รีบตอบกลับประโยคหนึ่ง คุณชายครับ จะให้ผมหารูปของคนคนนี้มาด้วยไหมครับ ส่งคนออกไปสืบค้นหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับเขาสักหน่อยไหมครับ อย่าเด็ดขาด เย่เฉินรีบเตือน คนคนนี้อันตรายอย่างมาก ลูกน้องของนายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา แม้แต่ยอดฝีมือพวกนั้นของตระกูลเหอ ก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา เฉินจื้อข่ายรีบถามว่า คุณชายครับ ปู่หลานสองคนที่ไปที่เขาเฟิงหวงเมื่อคืนที่คุณให้พวกผมไปติดตาม เรื่องเช้าวันนี้ที่รปภ.สุสานเขาหวงตายน่าจะประหลาด น่าจะเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ใช่ไหมครับ ใช่ เย่เฉินตอบกลับ เพราะงั้นนายอย่าได้บอกกับคนอื่น ช่วยสืบเบาะแสให้ฉันหน่อยก็พอแล้ว อย่าได้พูดออกไปเด็ดขาด อย่าได้ให้คนออกไปตามหาตัวเขา แบบนั้นมีเพียงแค่ไปตายเท่านั้น รับทราบครับคุณชาย มีเพียงช่วงเวลาของอาหารเช้า เฉินจือข่ายก็ได้บันทึกการเข้าออกพื้นที่ของสวนเฟิงเหนียนมา ข้อมูลพวกนี้รวมถึงข้อมูลพาสปอร์ตของสวนเฟิงเหนียน ภาพถ่ายดิจิทัล รวมทั้งวิดีโอกล้องวงจรปิดที่อยู่ในศุลกากรขณะที่สวนเฟิงเหนียนเข้าเมือง แต่ว่าตามที่เขาบอกมา ทั้งระบบของโรงแรมในเมืองจินหลิงไม่มีบันทึกการเข้าพักของสวนเฟิงเหนียน นี่ก็แสดงให้เห็นว่าคนคนนี้อยู่ในเมืองจินหลิงนั้นไม่ได้พักโรงแรม ดังนั้นจึงไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แม่นยำของเขาได้ในปัจจุบัน เย่เฉินทำได้เพียงจดจำใบหน้าลักษณะเด่นของคนคนนี้ไว้ในสมอง ที่เหลือค่อยหาวิธีวิเคราะห์ในระยะยาว ขณะเดียวกันเขาก็ได้ทำการวิเคราะห์ซ้ำถึงตรรกะของเรื่องราวนี้ในใจ ไม่ว่าจะเป็นทวดเหลนไม่เชิงฉินทั้งสอง หรือว่าส่วนเฟิงเหนียน จะต้องเป็นสู่เฉิงเฟิงส่งตัวมาแน่นอน ในจุดนี้ก็สามารถมั่นใจได้ ส่วนเฟิงเหนียน แค่เชี่ยวชาญการฆ่า แต่กลับไม่เชี่ยวชาญการตามหาตัว ดังนั้นหน้าที่จะต้องทำให้ทวดหลานไม่เชิงฉินสองคนนี้มาช่วยหาเบาะแสหาตัว ถ้าเป็นอย่างนี้ หากผ่านตัวหมายเชิงฉิน น่าจะหาตัวส่วนเฟิงเหนียนคนนี้ได้ ไอ้ขยะที่มาจากประเทศอังกฤษถึงเมืองจินหลิง เพื่อมาทำความชั่ว จะต้องรีบฆ่าเขาทิ้งซะ เพื่อปกป้องไม่ให้เขาทำร้ายชีวิตคนอื่นได้อีก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ เย่เฉินก็ได้ทำการตัดสินใจ ตรงไปยังป่ายจินหานกง พบเจอกับหมายเฉิงฉิน ถ้าหากว่าเขาให้ความร่วมมืออย่างจริงใจ ตัวเขาก็จะถือว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องชั่วร้ายมากมาย และไม่ได้ช่วยคนชั่วทำเรื่องเลวร้าย ปล่อยให้พวกเขาทวดเหลนสองคนนี้มีชีวิตออกไปจากหัวเสีย แต่ว่าหากพวกเขากล้าช่วยสวนเฟิงเหนียนทำร้ายใครสักคนในเมืองจินหลิง อย่างนั้นพวกเขาสองคนก็อย่าได้คิดที่จะมีชีวิตกลับไปอเมริกาอีกแล้ว เนื่องจากข่าวลือที่ว่ามีผี เย่เฉินจึงไม่ได้ให้เซียวซูหลันขับรถไปทำงานเอง แต่เขาเป็นคนขับให้ แล้วส่งเซียวซูหลันไป เดิมทีเซียวซูหลันไม่อยากรบกวนเย่เฉิน แต่ยังไงหมาลั่นก็พูดออกมาแล้ว เธอเองก็ไม่กล้าคัดค้าน ไม่พูดไม่ได้ ตั้งแต่ที่หมาลั่นโดนกระทำมา ติดกับดักความชั่วแล้วก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นมากว่าเดิม และก็รู้จักเป็นห่วงความปลอดภัยของเซียวซูหลัน เย่เฉินส่งเธอไปยังโรงแรมที่ที่เฮากรุ๊ปกำลังก่อสร้าง ที่นี่กำลังทำงานหนักอย่างเต็มที่ คนงานนับพันอยู่ที่นี่ คิดแล้วก็คงไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยอะไร ในตอนที่เซียวซูหลันกำลังจะลงจากรถ เย่เฉินเอ่ยปากพูดเตือนว่า ที่รัก ตอนค่ำอย่าได้เลิกงานกลับบ้านคนเดียวเด็ดขาดนะ ทำงานเสร็จเมื่อไรก็โทรหาฉันนะ ฉันขับรถมารับเอง เซียวซูหลันพยักหน้า พูดอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย งั้นคืนนี้ฉันจะดึกหน่อยนะ ไม่เป็นไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ดึกแค่ไหน ฉันก็มารับเธอ อย่าลืมโทรหาฉันก่อนล่ะ เธอจะได้ไม่ต้องรอ โอเค เสี่ยวซูหลันพูดอย่างยิ้มหวาน งั้นฉันลงรถก่อนล่ะ หลังจากที่เย่เฉินบอกลากับเสี่ยวซูหลันแล้ว ก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงแรมปายจินหานกง บทที่ 2789 ระหว่างทางเขาโทรหาเฉินจื้อคาย สอบถามว่าเหล่าเฉิน พวกหมายเชิงฉินเขาออกจากโรงแรมปายจินหานกงหรือยัง เฉินจื้อคายรีบพูดว่า คุณชายครับ ตอนนี้พวกเขากำลังทานอาหารเช้าอยู่ที่ห้องอาหาร ผมเห็นว่าพวกเขาอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว คาดว่าเดี๋ยวทานอาหารเสร็จก็คงออกไปเลยครับ เย่เฉินพูดว่าฉันน่าจะอีก10 นาทีไปถึง ถ้าหากว่าพวกเขาจะออกไป นายก็ช่วยฉันยื้อเขาไว้หน่อยนะ เฉินจื่อข่ายถามว่าคุณชายครับ คุณอยากจะเจอกับพวกเขาที่ไหนครับ ให้ผมส่งรปภ.พาพวกเขาไปยังห้องทำงานของผมไหมครับ เย่เฉินพูดว่าไม่ต้อง แบบนี้จะแหวกหญ้าให้งูตื่น เดี๋ยวนายส่งพนักงานใช้บัตรห้องอเนกประสงค์เข้าไปที่ห้องของพวกเขา แล้วค้นสิ่งของของพวกเขา จากนั้นค่อยหยิบอะไรออกมาก็ได้ สุดท้ายก็ให้เปิดประตูทิ้งไว้ แล้วหากว่าพวกเขาจะออกไป หากนายก็ให้คนไปบอกว่าห้องพักของพวกเขามีคนขโมยของ ให้พวกเขารีบไปที่ห้องพักเพื่อยืนยันความเสียหาย เฉินจื่อข่ายพูดยิ้มยิ้ม คุณชายครับ คุณนี่ความคิดเยอะจริงๆ ได้ครับ ผมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ครับ คิดไปถ้าทำแบบนี้นะ จะต้องสามารถยื้อพวกเขาได้ถึง10 นาทีแน่ครับ ในเวลานี้หมายเชิงฉินได้ดื่มกาแฟที่เหลือครึ่งแก้วจนหมด เช็ดปากและพูดกับไมเคอร์ว่า พอแล้ว พวกเรารีบเร่งเวลาออกไป ไปบ้านตระกูลตู่สักหน่อย แล้วเฝ้ารอซูจือหยูอยู่แถวนั้น ไมเคอร์รีบถามว่า ทวดครับ พวกเราจะสะกดรอยตามซูจือหยูนั่นหรือครับ ถ้าทำเรื่องสะกดรอย พวกเราก็ไม่เชี่ยวชาญนี่ครับ ไมเชิงฉินเอ่ยปากพูด เรื่องนี้นายไม่ต้องกังวล แค่เพียงพบเจอเธอ หาวิธีเอาเส้นผมของเธอมาเส้นหนึ่ง ฉันก็มีวิธีค่อยๆสืบหาความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ในเมืองจินหลิงของเธอได้แล้ว อีกอย่างยังมีวิธีหาสถานที่ที่ช่วงนี้เธออยู่นานที่สุดได้ เงียบไปสักพัก ไม่เชิงฉินก็พูดอีกว่า เธอหายตัวไปช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่ใช่เหรอ แล้วยังได้รับบาดเจ็บหนัก คิดแล้วช่วงเวลานานขนาดนั้น น่าจะอยู่กับคนลึกลับที่ตระกูลซูต้องการจะหา เพราะงั้นเพียงแค่หาสถานที่ที่ช่วงนี้เธออยู่นานที่สุด พวกเราก็จะเข้าใกล้กับตัวคนลึกลับคนนั้นแล้ว ไมเคิลถามอย่างประหลาดใจ ทวดครับ ทวดหมายถึงวิธีอะไรครับ ทำไมถึงได้มหัศจรรย์อย่างนี้ ไม่เชิงฉินพูดอย่างจริงจังว่า พวกนี้ล้วนแต่เป็นฉีเหมินตุนเจียในวิชาการติดตามตัว นายฝึกฝนอีจิงปากัวให้ดีก่อน ต่อไปปู่และพ่อของนายก็จะสอนวิชาฉีเหมินตุนเจียและอื่นๆให้กับนายเอง ไมเคิลพยักหน้าเบาๆ ในใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง เขายัดขนมปังอีกแผ่นหนึ่งเข้าปาก จากนั้นก็พูดอย่างคลุมเครือว่า เสร็จแล้วครับทวด พวกเราไปกันเถอะ ไม่เชิงฉินพยักหน้า เพิ่งลุกขึ้นยืน จู่ๆก็มีพนักงานหญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหา ถามด้วยสีหน้ากังวลว่า
ไม่ทราบว่าคุณคือแขกห้อง 1003 หรือเปล่าคะ
ไม่เชิงฉินถามอย่างสงสัยว่า ฉันเองทำไม พนักงานพูดอย่างสำนึกผิดมากว่า
ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ เมื่อกี้ตอนที่แม่บ้านของพวกเราทำความสะอาดในห้องพัก พบว่าประตูห้องของคุณปิดไม่สนิท เธอเข้าไปดูพบว่าสิ่งของของคุณมีร่องรอยการถูกค้น มีโอกาสที่จะถูกขโมย ดังนั้นจึงเชิญคุณรีบกลับไปที่ห้องพัก เพื่อทำการยืนยันว่ามีทรัพย์สินได้สูญหายไปหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีพวกเราจะรีบให้ความร่วมมือกับคุณ รีบแจ้งตำรวจเลย
ไม่เชิงฉินไม่เคยคาดคิด ตัวเองที่พักโรงแรม5ดาวนานาชาติที่โด่งดัง ยังจะพบเจอกับการปล้นแบบนี้ เมื่อได้ยินคำพูดพวกนี้ของพนักงาน เขาไม่มีความสงสัยอะไรเลยสักนิด แล้วส่งเสียงตกใจออกมา แย่แล้ว ไมเคอร์รีบพยุงฉันกลับไปดูที่ห้องพักเร็ว ครั้งนี้ที่ไมเชิงฉินออกมา นำเอาของดีที่บรรพบุรุษสืบทอดมาให้ไม่น้อย อีกอย่างวันนี้ จะแอบเข้าใกล้ซูจือหยู ดังนั้นมีของไม่น้อยเลยที่เขาไม่ได้ใช้ ดังนั้นจึงไม่ได้พกออกมา หนึ่งในนี้ แค่เพียงเข็มทิศฮวงจุ้ยสมัยช่วงตลับเดียวก็มีมูลค่ามหาศาลแล้ว อีกอย่างนั้นก็เป็นถึงบรรพบุรุษของตระกูลไม้สืบทอดต่อกันมาเกือบพันปี ห้ามมีความเสียหายเลยสักนิด บทที่ 2790 หมายเชิงฉินรีบร้อนกลับไปยังห้องพักภายใต้การพยุงของหมายเคอร์ ห้องพักในตอนนี้สภาพเละเทะไปแล้ว กระเป๋าเดินทางของเขาและหมายเคอร์ต่างก็ถูกเปิดออกค้น ส่วนเข็มทิศฮวงจุ้ยตลับนั้นถูกเขาใช้ผ้าไหมห่อหุ้มไว้ เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทาง ไม่คิดเลยว่าจะหายไปเช่นกัน และเงินหยวนที่เขาแลกตอนที่มาหัวเสียกับไมเคอร์ รวมถึงเงินดอลลาร์ที่ใช้ในยามฉุกเฉิน ก็เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทาง กลับไม่หายเลยสักแดงเดียว หมายเชิงฉินกังวลอย่างหนักขึ้นมากมาทันที พูดกับไมเคอร์ว่า เงินไม่หาย แต่ของอย่างอื่นก็ไม่หาย แต่เข็มทิศกลับหายไป แม้ว่าไมเคอร์จะไม่เก่งทักษะวิชาการ แต่เขาก็รู้ดี เข็มทิศนั่นคือมรดกสืบทอดของตระกูลไม้ ได้ยินมาว่าเริ่มมาจากบรรพบุรุษรุ่นแรกของตระกูลไม้ที่ฝึกฝนวิชาฮวงจุ้ยสวนสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าสิ่งของชิ้นนี้มีมูลค่ามากเท่าไหร่ แค่เพียงความหมายของมรดกนี้ก็ไม่สามารถใช้เงินมาวัดได้ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เข็มทิศฮวงจุ้ยนี้เนื่องจากบรรพบุรุษในอดีตให้พรมาเรื่อยๆ สามารถเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือทางธรรมแล้ว ใช้มันมาดูฮวงจุ้ย แยกทิศทางตำแหน่ง ความแม่นยำดีกว่าเข็มทิศทั่วไปอย่างมาก ผู้สืบทอดตระกูลไม้ล้วนใช้เข็มทิศตลับนี้ทะยานไปเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งนั้น ถ้าหากว่าเข็มทิศตลับนี้หายไป ต่อไปความสามารถในการดูฮวงจุ้ยของผู้สืบทอดตระกูลไม้ก็จะลดลงอย่างมาก ดังนั้นเขารีบร้อนพูดกับหมายเชิงฉินว่า ทวดครับ พวกเรารีบแจ้งตำรวจกันเถอะครับ ในเวลานี้เฉินจื้อข่ายก้าวเท้าเดินเข้ามา เอ่ยปากพูดว่า ท่านทั้งสองอย่าได้กังวลเกินไปครับ ผมได้ทำการแจ้งตำรวจไปแล้วครับ ทวดเหลนทั้งสองคนหันหน้าไปมองผู้ที่มาเยือน เห็นว่าอีกฝ่ายใส่ชุดสูทรองเท้าหนัง ดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป ดังนั้นหมายเชิงฉินจึงถามว่า คุณท่านนี้ไม่ทราบว่าคุณคือ เฉินจื้อข่ายรีบพูดว่า อ๋อลืมแนะนำตัวไป ผมคือเฉินจื่อข่ายเป็นผู้จัดการใหญ่ของโรงแรมป่ายจินหานกงครับ พูดแล้วเขาก็พูดด้วยสีหน้าละอายใจ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผมเป็นผู้ดูแลโรงแรมรู้สึกเสียใจและละอายใจเป็นอย่างมาก เมื่อรับรู้ว่าเกิดการขโมยขึ้น ผมก็รีบเดินทางมายังที่นี่ทันที ระหว่างทางที่ผมมาก็ได้ให้คนโทรไปแจ้งตำรวจแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจก็จะมาถึงครับ ไมเคิลได้ยินว่าเฉินจื้อข่ายแจ้งตำรวจแล้ว ดังนั้นจึงได้ละทิ้งความคิดที่จะโทรแจ้งตำรวจ ในเวลานี้ หมายเชิงฉินถามอย่างปกปิดความโมโหไม่ได้ว่า คุณเฉินครับ โรงแรมป่ายจินหานกงของพวกคุณ คือโรงแรมนานาชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก ผมพักโรงแรมของพวกคุณในที่ต่างๆทั่วโลกไม่เพียงแค่สองครั้ง ที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะพักโรงแรมป่ายจินหานกงแห่งไหนรปภ.และการบริการล้วนทำได้ดีมาก ไม่เคยเกิดสถานการณ์แบบนี้เลยสักครั้ง แม้แต่พนักงานรับทิปก็ยังมีกฎอย่างดี เก็บเพียงเงินสดที่วางไว้บนเตียงเท่านั้น เงินสดที่อื่นไม่แตะต้องเลยสักนิด แต่ว่ามีเพียงโรงแรมแห่งนี้ของพวกคุณเท่านั้นกลับเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างการปล้นห้องขึ้น แล้วยังขโมยมรดกสืบทอดที่ล้ำค่าที่สุดของฉันไป มันมากเกินไปแล้วจริงๆ เฉินจื่อข่ายยิ้มอย่างละอาย รีบร้อนขอโทษ คุณไม่ครับ ขออภัยอย่างมากจริงๆเลยครับ ผมเองก็ตกใจมากที่โรงแรมของพวกผมเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น พูดตามจริง นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่โรงแรมของพวกเราเปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้ครับ พูดแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามกลับว่า คุณไมค์ครับ ไม่ทราบว่ามรดกสืบทอดชิ้นนั้นของคุณมีค่ามากใช่ไหมครับ จะเป็นได้ไหมครับว่า มีคนเล็งมรดกสืบทอดชิ้นนั้นของคุณแล้วจงใจทำการปล้นครับ ประโยคนี้ของเฉินจือข่าย ได้ทำการส่งต่อความคิดไปยังกับหมายเชิงฉินในทันที นั่นก็คือเย่เฉินเป็นคนสอนเขา ใช้คำพูดของเย่เฉิน กลยุทธ์นี้เรียกว่าย้อนปัญหา คุณมาตั้งคำถามกับฉัน ดีเลย งั้นฉันก็จะย้อนกลับไปอย่างคลุมเครือ บอกว่าคุณน่าจะถูกคนเล็งตัวไว้ ส่วนใครเล็งตัวคุณไว้ ใจของคุณรู้ดีไปคิดเอาเอง และที่น่าสนใจก็คือ แม้แต่ตอนที่เข้าห้องของหมายเชิงฉินว่าจะขโมยอะไรไป เฉินจือข่ายล้วนใช้โทรศัพท์เปิดกล้องให้เย่เฉินดู เย่เฉินเลือกเข็มทิศชิ้นนี้
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ